ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ทีมงานยโสธรฮิปสเตอร์ เฮาสิไป บ้านโคกกลางนะครับสิมีสวนเงาะบุฟเฟ่ต์อยู่หั่นแต่ตอนนี้เฮาผ่าน มาเจอวัดหนองชุม เพิ่นมีพญานาคสวยงามด้านหลังเป็นน้ำตกนะครับถ้าผู้ใดได้แวะผ่านมาอำเภอปะติวนะครับ ลองแวะเลี้ยวเข้ามาเบิ่ง ก่อนไปสวนเงาะเลยมาจักหน่อยนะครับ วัดป่าหนองชุมที่มี พญานาคมีหลวงพ่อให้กราบไหว้สักการะ แล้วย้อนกลับไปครับ สิเป็นสวนเงาะบุฟเฟ่ต์ ไปครับ ครับตอนนี้เราก็มาฮอดสวนเงาะแม่อาดแล้วเด้อครับ แต่ว่าช่วงนี้ทางสวนปิดปรับปรุงอยู่ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามา ใช้บริการเป็นบุฟเฟ่ต์คนละ50 บาทนะครับ เปิดอีกที่หนึ่งก็คือวันที่ 18 มิถุนา
8 มิถุนา 8 มิถุนา
เดือนนี้ครับ 18 มิถุนา เดี๋ยวจั่งใดขอเชิญชวน แฟนเพจและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ เข้ามาใช้บริการที่สวนของแม่อาดได้นะครับ คนละ50 บาท โอเคครับ เดี๋ยวไปชมสวนแม่ครับ
โอ้ ปาดเงาะเพิ่นไหม เป็นพวงเป็นพวงอยู่ ห้อมสีแดงเลยเว้ย วันที่18ที่สุกร์พอดีนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ไปของมาเบิ่งกันด้วยครับเด้อมาซิมกัน50 บาทเท่านั้นครับบุฟเฟ่ต์ สวนเงาะ แม่อาด สวนเงาะ แม่อาด โอ้ยต้นบุฟเฟ่ต์มันลูกหลาย ปาดพวงนี้แดงเจึงเครื่องวัน ผู้สาว โอ้ย จังคัก
ครับก็นี่แหละครับ เกษตรกรรมของจังหวัดยโสธรเฮา บ่ว่าจะเป็นอำเภอป่าติ้ว เลิงนกทากุดชุมนะครับ บ้านเฮาปลูกเงาะได้แซ่บคือกัน หน่วยงามหน่วยใหญ่คือกัน วันที่ 18 นี้อย่าลืมนะครับ มาสวนแม่อาดนะครับ บุฟเฟ่ต์คนละ 50 บาทครับ เรียนเชิญครับผม